สาธุสาธุเดี๋ยว อ่าโอเค
ค่ะเนาะก็พี่บุญช่วย
สวัสดีครับผม
ตรงๆค่ะเลขนี้ขอให้ออกค่ะเลขปูนี่แหละ
อ๋อ ไหนเลขปูเขียนให้
ก็ได้มาหาตายายนี่แหละ
นี่แหละ เลขตรงๆเลย เลขนี้แหละ
เอา
เลขความฝันด้วยแล้วก็เลขที่ว่าปู
เห็น
ปูขาวให้มาเอากับปูคำแสนที่นี่เลยปูคำแสนเขียนให้เลยเลขที่นี่เลย
อ๋อ
ก็เลขงวดนี้สงสัยจะได้ซื้อเลขปูอะ
เพราะว่า ก่อนก่อนปู ก่อนที่กระท่อมจะล้ม
เพราะว่าเมื่อคืนก่อนมาก็ฝันเห็นเอาจ้า
ก็ฝันว่าปูขาวก็บอกให้มาเอา
จ้ะ
ฝันเห็นก่อนแล้ว
เลขที่นี่ที่ธงที่นี่
ค่ะ
ตายายนะ
ฝันเห็นตายายที่ตำหนักปู่เนาะ
จ้ะก็เพราะว่าก่อนจะมาก็บอกตายายไว้ไปอยู่ จะมางานปู่อยู่ค่ะก็ทีนี้ตก กลางคืนก็ฝัน ฝันว่าตัวเองกำลังอาบน้ำอยู่
อืม
ในโรงแรมเป็นบ้านเก่าๆนะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วทีนี้ไปอาบน้ำน่ะเป็นอาบน้ำก๊อกสายยาง
อืม
จ้ะ
แล้วก็มีเอาจ้าที่เดินมาที่บอกว่า เนียงสมตางลากปีร่ม ทางนี้ก็ยื่นเงินให้เขาไปห้าบาท
อืม
จ้ะ
ก็บอกว่า เดี๋ยวเอามาคืนให้กินเงแม่นะเขาพูดเขมร
จ้ะ จ้ะ
กินจะมาจ้าอยู่มาทานโอลบิงเด้อจ้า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 
จ้ะ
ฝันฝันเมื่อคืน
ขอเงินขอเงินสองบาท แต่พี่นางให้ห้าบาท
อืม
ให้ห้าบาท
เดี๋ยวจะเอามาทอนคืน
ก็มาทอนคืน
ถ้าทอนคืนก็สามบาท
ทอนคืนก็สามบาท
สามบาท
แล้วเลขตรงกับเลข
จ้ะ
สองสามห้า
ปูเลย
ก็ห้าน่ะมันมีอยู่แล้วเพราะเอาจ้าเอาจ้าเอาจ้าหิม
จ้ะ
คือกี่ชั่วโมงเอาจ้าหิมในฝันนะ
ค่ะ
อืม
แต่ ก็ตายายนั่นแหละเพราะว่าก่อนจะมาก็บอกตายายก่อนนอนแล้วว่าตายายก็จะไปอยู่เป็นห่วงว่ากลัวตรวจโควิดไม่ผ่าน
ค่ะ
ครับวันนี้ได้
กลัวจะตรวจโควิดไม่ผ่านไง
จ้ะ
จ้ะก็เลยบอกตายายว่าไปอยู่
วัน อืม
จะไปงานปู่อยู่ว่างี้เพราะว่า ได้ฝันเห็นหลายครั้งเหมือนกัน
ค่ะ
ตายายที่นี่นะ
ฝันเห็นเลขตรงนี้ก็มี
ฝันเห็นเลขตรงนี้ก็มีก็นี่แหละค่ะก็ขอให้ออกค่ะตายาย
อ๋อ
โชว์เลยค่ะ
อืม
ขอให้เลขปู่มานะ
สามห้าศูนย์รวยรวย
สามห้าศูนย์
คะเพราะว่าลูกศิษย์ก็
รวยพันล้านนะคะ
รวยเพราะลูกศิษย์ก็
รวยพันล้าน
แปดสองล่าง
รอหลายคนหลายท่านเนาะให้ออกให้ตรงค่ะ
จ้ะ
ขอให้เลขปู่ตรงครั้งวันนี้ภาวนาบอกตายายแล้วว่า
อ๋อ
ขอให้เลขปู่เข้าเพราะว่าลูกศิษย์เขาก็จะได้ซื้อจะได้รวยกันทุกคนค่ะก็มาบอกตายาย
เข้า จ้ะ จ้ะ
ให้พี่นางอธิษฐานบอกตายายก่อนเนาะ
จ้ะ
บอกแล้วตอน ตอนมาถึงตั้งแต่เช้ามาจุดก่อนเพื่อนเลย
อ๋อ
โอ้จ้ะ
อันนี้ลาค่ะกำลังจะลา
จุดก่อนเพื่อนเลย อ๋ออันนี้ลากลับ
อันนี้ลากลับ
อืมอืม
ค่ะแต่แต่ว่ามาตั้งแต่เช้ามาจุดก่อนแล้วมาบอกตายายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่า อธิษฐานบอกตายายว่ามางานปู่ขอให้ปู่เขา ทำพิธีก็ให้สำเร็จลุล่วงแล้วก็เลขที่ปู่ให้ขอให้
จ้ะ
เอฟ ซี เขาได้เงินเอาไปซื้อตามขอให้ถูกก็ภาวนาบอกตายายแล้ว
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้ะอันนี้กำลังจะกลับ
อันนี้กำลังจะกลับใช่ไหมคะ
จากการจะกลับมา
ค่ะก็เลยพอดีเลยค่ะได้มาวางไว้ตรงนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
ให้ตายายเหยียบให้เนาะ
เจ้า ตายายเหยียบให้
อืม
ถ่ายเอาเลยนะคะขอให้
อันนี้ปูให้ใช่ไหมคะ
อันนี้ปู่ให้
ปูให้
แต่ให้เป็นที่ระลึกเนาะค่ะ
ก็ภาวนาว่าให้เลขที่ปู่ให้นี่คือให้ตรงให้ถูก
ถูกให้ถูกให้เข้า
เพราะว่าลูกศิษย์ท่านเยอะจะได้ เอาไปซื้อแล้วจะได้ถูก
จะจะได้ได้ตังค์ได้รวยกันทุกคนเนาะ
แปดสองเหรอ
แปดสองค่ะ
แปดสองอ่ะหันหันให้
แปดสองนะคะโอ้
โอ้เอาจ้ะนะฮะ ตรงถึงแปดสอง
สามห้าศูนย์แปดสองรวยพันล้านนะคะ
อืม รวยพันล้าน เห็นนะพี่แนงก็ฝันเหมือนกันฝันว่าให้ไม่เอาเลขที่ปู่นี่บ่
ครับนี่แหละเลขนี่ปู่เขียนให้แล้ว
อันนี้หาเงินเนี้ย
อ๋อ ฝันว่าไงนะพี่แนง
หาเงินที่ใส่เมื่อเช้าก็เลขอันเดียวกันเลย
ก็ฝัน ก่อนนู้นฝันว่า ปู่ขาวเขาบอกว่า เลขอยู่ที่ปู่
หาเงินที่พี่แนงเขาใส่ให้ตายาย
ก็นี่แหละปู่เขียนให้แล้ว
อ๋อเลขอยู่ที่ปู่
ครับ
พอมาก็ปู่เขียนให้จริงๆอืม
ครับ ก็นี่แหละ ปู่คำแสนเขียนให้เลย
ตรงตรงกับเลขฝันเลยพี่พี่แนง
ครับก็ตรงตรงอยู่เลข
เออหาเงิน ที่ใส่ให้ตายายเมื่อเช้า
เลขเดียวกัน
เลขเดียวกัน
เพราะว่าฝันว่าเขามาขอ
ครับ
จ้ะ
ตังค์เนาะก็เลย
อ่า
ใส่ให้ตายายร้อยหนึ่ง
ไหน จุดเมื่อคืนนี่บอก
จุดเมื่อคืนที่ ทำพิธีปลุกเสก
เลขอะไรเลยเลข
สี่สองเก้าเจ็ด
สี่สองเก้าเจ็ดอ๋อ
สี่สองเก้าเจ็ดเอาไปค่อยกันเอง
สี่สอง สี่สองเก้าเจ็ด อ๋อเลขนี่เหรอสี่สองเก้าเจ็ด
ไม่มีค่ะนี่เลขปู่จุดทำพิธีปลุกเสกเมื่อคืนค่ะ
อ๋อไม่มี อ๋อแต่ปัวเลขอยู่นี่ใช่ปะ
อันนี้มันติดมานานแล้วเนี่ยเนี่ยเลขที่ปู่จุดเมื่อคืน
อ๋อสี่สองเก้าเจ็ด
เอ้ยนายโอ้ยอันใหญ่โอ้ยเม เรื่องจะเรื่องหากระเดาแม่เอ้ยไปเรื่องเทียบ เปรตเตียเตอขณะดนตรี วันนี้ขอขอบคุณนะคะอาจารย์แดง มามาเล่นไปเรื่อยๆ
ไหนขอดูหน่อยจันโอ้มีเลขตรงนี้ด้วย
สนุก
โอ้เลขอะไรครับเนี่ย
โอ้อา เลข
อืมเลขบวงสรวง เป็นเลขอะไรนะมองไม่ชัดเลย
น่าจะเป็นแปดสามศูนย์นะครับ
แปดสามศูนย์
ใช่ครับ เอาเอาเอาไว้ลุ้นพรุ่งนี้ด้วยอ่าหวยลาวพัฒนา
โอ้ย ไม่รับพัฒนา
ครับเอาไว้ลาวพัฒนาพรุ่งนี้
จันมีปากกาเขียนให้หน่อยแปดสามศูนย์เนาะ
นี่นี่นี่
แปดสามศูนย์เลขบวงสรวงนะ แปดสามศูนย์
เต็มครับ
ขนาดซีโร่ปุ่มยังไม่มีเลย
ก็ไม่มีเลย
เต็มหมดเลยอ๋อ
วัดปู่ประโคนชัย
อ่ะพี่ขอดูอีกรอบหนึ่งนะเลข ข้างหลังนิดนึงนะ
แฟน
อืมเป็ดนี่ทำโอเป็ดเป็ดสามเนาะ อืมยันหลวงปู่ สาธุสาธุเดินทางปลอดภัยด้วยพี่เด้อ
ครับครับผม
ครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับอ่ะ ตอนนี้เลขที่จุดประทัดเลขอะไรก็อยู่นี้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะ ก็ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เลขที่ได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จุดประทัด หกหนึ่งสองนะครับตรงกับวันด้วยนะครับอ่ะจุดธูป หกหนึ่งสองนะครับ แล้วก็สามห้าศูนย์ แล้วก็เลข สามแปดหนึ่งนะครับห้าเจ็ด อ่านะครับเลขประมาณนี้นะครับเลขคุณผู้ชมเนาะ สามแปดศูนย์เน้นๆอ่ะ ไปเนาะ โอ้ติดตามอยู่ใช่ไหมครับอ๋อกลุ่มทรัพย์พญานาค ได้เลขยังเนี่ย เลขได้ยัง ไหน แปดสามไว้โอ้นี่เลข อืมไว้เลขเดียวต้นนี่เนาะ ห้าเอ้ยสามห้าศูนย์ แต่จะลืมเลขนั้นเนอะ เลขจุดประทัดเมื่อเช้า
โอ้ยถ่ายเอาก่อน
อืมนี่ฮะเลขจุดประทัดเมื่อเช้า ก็ จุดประทัดตอนบวงสรวงเนาะ
ค่ะ
ถ่ายถ่ายเก็บไว้เพื่อเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
แอบดูลายเซ็น
เก็บดูลายเซ็น
ผมห้านิ้วห้าพัน เอ้ยสามนิ้ว สามนิ้วไม่ใช่ห้าสามนิ้ว ใช่
เอาไปใช้ได้ไปใช้ได้ ใช้ได้
เอ้าไม่ให้ดูอีก
เอ้ยหนอคิดลายเซ็น
ลืมดู
เอ้านึกว่าส่วนตัว
เงินส่วนตัว
อุ้ยทำไมจะจะเลยนะชัด
เอา ผ่านพ้นชีวิตได้ จ้ะโอเคขอบคุณมากค่ะขอให้มันมา
พี่ชี ปู่เพื่อนเขาอยากบูชารูปปู่ไปไอ้ ให้ปู่ลงลายเซ็นให้หน่อย
รับไปเลยดีกว่ามา
ครับครับ
ทองดำปิดทองดำ
ขอดูลายเซ็นปู่อีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่มาจากทางไหนเนาะว่าทำไมกรุงเทพอ๋อไม่ชัดเลยกล้องทำไมไม่ชัดเลย
กรุงเทพค่ะ ค่ะ
มองไม่เห็นตัวเลขเลย โอ้เอ๊ะ เดี๋ยว